สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ กับช่อง Marine Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ราศีเมถุนก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้จะเป็นอย่างไรนะคะเราแบ่งการทำนายไพ่เป็นสามกองนะคะ กองแรกสำหรับคนโสดค่ะ คนที่มีคนที่คุยอยู่แต่สถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ กองที่สองนะคะ เป็นกองสำหรับคนที่มีคนที่คบ คนที่พูดคุยกันนะ ตกลงเป็นแฟนกันและสถานะชัดเจนนะคะ กองที่สามเป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วค่ะ แต่งงานกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ อ่า ขอสวัสดีปีใหม่สำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุนก่อนนะคะ Happy New Year นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ คำทำนายสำหรับคนโสดนะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง คุณได้ไพ่ สี่ไม้เท้าค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่ เจ็ดดาบนะคะ รู้สึกว่าเดือนนี้ คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขเนาะกับการใช้ชีวิตแบบใกล้ชิดกับครอบครัวมากกว่านะคะ เอ่อ หรือไม่ก็คนที่เข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นจากครอบครัวนะคะ น่าจะมีคนเข้ามาเหมือนกันค่ะ ตรงนี้เป็นคนเข้ามามอบมิตรภาพให้คุณนะ เป็น เป็นเด็กอะค่ะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นคนธาตุน้ำนะคะ คนธาตุน้ำเขาก็จะมีลักษณะนิสัยค่อนข้าง ใจเย็นนะคะ ใจดี แล้วก็อ่อนๆผ่อนตามมาค่ะ พูดอะไรก็จะยอมๆหน่อย เอ่อ ก็จะเป็นคนที่เกิดในราศีมีน ราศีพิจิก แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ แต่ว่า เหมือน คุณจะไปรู้อะไรมาว่ามีใครบางคนนะคะ เอ่อ ทำอะไรลับหลังคุณนะ หรือว่าแอบทำอะไรแต่ว่าคุณไปรู้มานะคะ หรือว่าความรู้สึกของคุณก็คือเหมือนมีคนมาแบบ เอ่อ อาจจะมีคนที่คุณคุยคุยอยู่ แต่ก็มีคนแอบมา เหมือนว่ามาแอบ มาแอบกิ๊ก อ่า คนที่คุณคบอยู่อ่ะ เนี่ยคุณจับได้อะค่ะ ทำให้คุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ไม่ใช่ถึงขั้นทุกข์ใจนะ มันเพียงแต่ว่าเป็นการที่คุณจะรู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรสำหรับคนโสดนะคะ สอดคล้องกันเลยนะคะ กับไพ่คำทำนายเมื่อกี้นะคะ คุณได้ไพ่ Strength ค่ะ Strength อ่ะมันเป็นไพ่ของของความเข้มแข็งเนาะ เป็นการให้กำลังใจพลังใจตัวเองอะค่ะ แล้วก็เป็นการรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่ที่มีคนทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมาทำอะไรลับหลังเราทำให้คุณเสียความรู้สึกนะคะ คุณก็ต้องเหมือนกับว่าเข้มแข็งกับสถานการณ์เนี้ยค่ะ บางเรื่องที่เหมือนกับว่าถ้ามันไม่ร้ายแรงเกินไปอ่ะ คุณปล่อยผ่านได้อะค่ะ ก็ปล่อยผ่านไปเถอะนะคะ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคมากๆค่ะคุณจะมาต้องมาทุกข์ใจกับเรื่องเนี้ย ก็ขอให้คุณเข้มแข็งนะคะ หรือว่าบางเรื่องที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกมันเอ่อเหมือนขาดความมั่นใจนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอามาใส่ใจนะคะ ให้คุณผ่านเรื่องนี้ไปนะคะ ขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ สำหรับเดือนมกราคม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับคนที่มีคนที่คบคนที่คุยอยู่นะ คบกันเป็นแฟนสถานะชัดเจนนะคะ คุณได้ไพ่สี่ถ้วยค่ะ The Sun ค่ะ แล้วก็ไพ่ แปดดาบค่ะ มันมีปัญหาอะไรที่คุณรู้สึกว่า คู่ของคุณน่ะค่อนข้างที่จะเผชิญปัญหาที่ค่อนข้างหนักหน่วงนะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าโอ้ปัญหามันมันค่อนข้างที่จะเยอะหรือว่าปัญหา ปัญหาใหญ่ๆเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะ มืดแปดด้านเลยนะ รู้สึกมองหาหนทางแก้ปัญหาไม่ออก แล้วมันก็ทำให้คุณเบื่อค่ะ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศที่คุณเบื่อมาก เบื่อจนไม่อยากจะทำอะไรแล้วอะค่ะ แต่อย่าเพิ่งท้อนะคะ คุณมีไพ่เดอะซันด้วยนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศดีๆมันก็จะเข้ามาค่ะ มันไม่ได้มีแต่ปัญหานะคะ ทางออกมันมีแล้วมันอาจจะแก้ไขแล้วมันก็จะดีกับคุณด้วยนะคะ คิดว่าความสัมพันธ์ของคุณในวันข้างหน้ามันน่าจะดีขึ้นนะคะ ถ้าตอนนี้มันเกิดปัญหาอะไรอยู่ขอให้คุณผ่านไปให้ได้ค่ะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำดีกว่าว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรคุณสำหรับเดือนนี้นะคะ คุณได้ไพ่ เก้าไม้เท้าค่ะ เก้าไม้เท้าอ่ะมันเป็นไพ่ของคนที่ เหมือนต่อสู้กับอะไรสักอย่างมามาค่อนข้างนานหนักเหนื่อย ต่อสู้มาจนเหมือนกับว่าบาดเจ็บสาหัสอ่ะจริงๆมันจะชนะแล้วนะแต่เหมือนว่าคุณเหนื่อยมากเลยอะไรตอนเนี้ยเหมือนฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะอะค่ะตอนนี้หมดแรงแล้ว คือ แต่ว่า อยากจะบอกว่าอะไรก็ตามนะคะที่คุณต่อสู้ฝ่าฟันมาเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นภาระที่มากเกินไปนะคะ คุณทำมากเกินไปคุณทำมามากพอแล้วอะ ให้คุณผ่อนคลายนะคะ อย่าเอาอะไรมาแบกให้มันมากเกินไปนะคะไพ่อยากให้คุณผ่อนคลายมากกว่านี้นะคะคุณได้ทำมามากพอแล้วค่ะ คุณได้ต่อสู้มามากพอแล้วค่ะตอนนี้คุณน่าจะมีเวลาที่จะ เก็บดอกผลของความสำเร็จบ้างนะคะหรือว่าได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆบ้างผ่อนคลายในความรู้สึกบ้างนะคะไม่ใช่จะแบกภาระอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งมันทำอาจจะทำให้คุณทุกข์นะคะ ถ้ายังไงเนี่ยก็ขอให้ ชาวราศีเมถุนนะคะ ใช้ชีวิตแบบให้มันสบายๆมั่งอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะคุณทำดีมาตลอดนั่นแหละคุณทำมาเยอะแล้วค่ะนะคะเดือนนี้ก็ขอให้คุณใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่มีคนที่คบ เอ่อ โทษทีค่ะคนที่แต่งงานแล้วค่ะ มีครอบครัวแล้วนะคะ เป็นไพ่ สี่เหรียญค่ะเดือนนี้ อัศวินถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ไฮโดรเฟนค่ะไพ่พระนะคะ เหมือนเหมือนมีอาการหึงหวงกันนะคะ เดือนนี้นะคะค่อนข้างที่จะหึงหวงกันแล้วก็อารมณ์ร้อนพอสมควรนะคะไพ่ไม่ได้ขึ้นปัญหาแล้วค่ะน่าจะมาจากอารมณ์ของของคุณเองนะคะคุณได้ไพ่ ไพ่ธาตุไฟอะค่ะให้ระวังนะคะคำพูดคำจานะคะแล้วมีไพ่พาขึ้นมาคาดว่าถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาค่ะ ในครอบครัวนะคะการกระทบกระทั่งคำพูดอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเอ้ย มันน่าหึงหวงจริงๆมันไม่ได้ขึ้นไพ่มือที่สามนะเพียงแต่เกิดอาการหึงหวงกันเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะคะบางเรื่องที่พูดแล้วมันกระทบจิตใจกันหรือว่าความรู้สึกที่คุณแบบเริ่มอยากจะทะเลาะกันอะให้คุณให้อภัยนะคะสำหรับคำพูดคำจาหรือว่าบางอย่างนะเพราะว่าค่อนข้างจะใจร้อนกันทีเดียวนะคะ หรือนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นอาจจะมีคนที่ เอ่อ เป็นชาวราศีธาตุไฟอะค่ะเข้ามามีอิทธิพลนะคะในครอบครัวของคุณนะคะ ชาวราศีธาตุไฟก็จะเป็นคน ที่เก่งนะคะทำงานเก่งคิดเร็วทำเร็วนะคะ แต่จะใจร้อนนะคะก็คือคนที่เกิดราศีเมษนะคะสิงห์แล้วก็ธนูนะคะมามีอิทธิพลนะคะมีมีบทบาทสำหรับเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่คำแนะนำสำหรับ ชาวราศีเมถุนเดือนนี้คุณได้ไพ่ ห้าไม้เท้าค่ะ สอดคล้องกันเลยกับไพ่สถานการณ์นะคะห้าไม้เท้ามันเป็นไพ่การทะเลาะกันอะนะคะมันไม่ใช่การทะเลาะกันใหญ่โตหรอกแต่ว่ามันทะเลาะกันแบบจุกจิกอะอันนู้นอันนี้ก็คือเหมือนหาเรื่องมาพูดมาว่ามาทะเลาะอะไรกันอยู่ประจำนะคะ ซึ่ง เหมือนที่ไพ่บอกอะเดือนนี้ไพ่ธาตุไฟมันขึ้นด้วยอะค่ะ ให้คุณระมัดระวังอารมณ์คำพูดนะคะ หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยให้กันนะคะ อย่าไปหาเรื่องทะเลาะกันนะคะ เดือนนี้ มันเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะคะ ให้ใช้ชีวิตครอบครัวให้มันมีความสุขนะคะ ต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ขอจบคำทำนายนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ กันจนจบคลิปเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Marine Tarot ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ